แยกร่างได้ไหม
แยกได้ครับ
ได้ประมาณกี่ร่าง
100 ล้านครับ
โอ้โห100 ล้านแล้วนะจะว่าแล้วโยมจ๋า แต่ก่อนเราได้ 40,000 50,000 ก็ดีใจก็จะตายแล้ว ตั้งแต่ตะเข้เล็กเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ขึ้นเป็นลายร้อยล้านเลยมันเยอะจนนับไม่ไหวอะ เยอะจนนับไม่ไหว
ใช่ครับเยอะครับ
มันออกตรงไหนบ้างเลย
ออกตรงท้องแล้วก็หน้าผากครับ
ออกตรงท้องหน้าผากถามไว้ว่าอานิสงส์ที่สร้างอะไรไว้ ทำไมถึงออกมากมายมหาศาลขนาดนี้
อานิสงส์ที่ได้ไป ขนย้ายจระเข้จากที่อื่นมา เข้าที่วัด แล้วก็อานิสงส์บำเพ็ญเลี้ยงม้า
อันไหนมันมากกันล่ะ
น่าจะเลี้ยงม้าครับ
ที่เลี้ยงมามากกว่านะต้องอธิษฐานดูรายละเอียดนะ
ครับ
เพราะว่าการสร้างบารมีเนี่ยมันต้องอธิษฐานดูว่าเมื่อร่างเราออกมาแบบนี้มากมายแบบนี้เราอยากจะรู้ว่ากำหนดจิตถามว่า อะไรที่สร้างอานิสงส์ให้มันออกมาถึงขนาดนี้ได้ นะครับจะเป็นเลี้ยงม้าเลี้ยงตะเข้หรือว่าส่งมอ หรือว่า ภารกิจในศาสนาเราทำต้องศึกษามาให้ชัดเจนเพราะว่าเราจะต้องไปบำเพ็ญต่อนะฮะจะได้ พอเวลาเหนื่อยเข้ามาจะมาน้อยใจว่า ท่านนั่นแล้วหลอกให้ใช้เราใช้งานเนี่ยมันคิดอย่างเงี้ยท่าน นะแต่ในคุกมันคิดมาเที่ยวไหมล่ะ นะ ทีนี้ถ้าเกิดต้องถามให้เรียบร้อยนะ
ครับ
เราจะยอมเกียรติมัน ดีใจก็โยมวิทย์ด้วยนะครับลูกชายก็ผ่านไปได้ดีละ4 คนบ้านนี้